ห่วย ได้หยังล่ะครูบา
ป่นไก่นั่นแหละ ห่วย มันแม่นบ่ครูบา อันนั้นมันของไอ้ซะนี่
รถไผ แม่นบ่
ห่วยได้หยังล่ะครูบามันของไอ้ซะนี่น่ะบ่แม่นแล้ว
ลงบ่เอาเอาเอาไม่เอาไม่เอา
หลงกันแล้วหลงกันแล้ว ห่วยได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ป่นไก่เหรอ
ป่นไก่
เออ
ป่นเนื้อไก่บ้านเฮาเนี่ยนะ
แม่น
เอามาป่นคือปูคือปลานี่บ่
เออ
ห่วยลองเบิ่งดูครูบามื้อเนี่ย
จังว่านี่น่ะ
แต่ว่า
สิบ่แดอยู่บ่
นั่งท่านี่นี่มันเมื่อยแท้ๆที่ครูบา
แม่นหายาก
บ่ <laughs> อ่ะ
ป่นไก่
ป่นไก่
จะไก่เด้อมันซิกเด้อ
บ่
อืม
อยากซีกแน่ดิติ
อืม
อ่ะเอาไก่ลงไปก่อนบ่ไก่นี่คือต้มใส่น้ำปลาร้ามาแล้ว
แม่น แม่น
อันนี้น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดก
อืมปลาแดกก็ได้ปลาร้าก็ได้ แต่ว่าซีกคือเก่าบ่มื้อน่ะ
เออซีกก็ยังเป็นซีกคือเก่า
<laughs> แต่ว่าอยากหายใจแห้งแน่ที่นั่งทานเนี่ย
เออมันทายากก็ต้องหายใจ
บ่ นะ
แรง
ใส่ไก่ลงไปก่อนครับ อ่ะมื้อนี้บรรยากาศแลงวันพุธครับ มาถ่ายอยู่ ฝายน้ำล้นอืม ยามแลงเบิ่ง อันนั้นเขาเอิ้นนี่หยังก่อนตะก้อง
งู
อืมนั่นงู
อ่ะอันนี้นะนี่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 
ฮะ อันใดโอ้แต่ว่าอันนี้เด้อันนี้ซิก <laughs> เอา
ตลาด ตลาด เรียบร้อย อืมอืม
ตำไก่ครับบาน เอา
โอ้ขอนั่งเลยเหรอ
นั่น
เมื่อยอ่ะ
อืม
ว่าว่าแล้วนั่งท่านั่นเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแขนคือเป็นก้านเป็นก้านเนี่ยสั่นซีกบ่นี่ก็ได้
อืมแม่นตะกอนข่อยขาว
บ่มันนี่ซีกเลย
อืม
แขนก็ซีกตัวเนี่ย เอา โขกลงไป
อืม อืมอืม
โอ้รู้ด้วยกูที
แต่ว่าเมื่อยบ่
เมื่อยแย่เลย
บ่ อย่าเอา
อืม อืมอืม
แต่ว่าหย่ำยังไงนี่ซิมบ่
อืมกินไก่
อ่ะโขกไก่ก่อนครับบาด
อืม
เอาลืมเอาแนวคนมา
เออ
โอ้ซิกเป็นซิกอีหลีมาแต่ว่าอันนี้บอกเป็นแนวคนนะมื้อเนี่ย
แม่น
ห่วยสร้างว่าเถอะอ่ะน้ำปลาร้าเทลงไปครับ
ขนม
อืม
อืม
โอ้บวงคือเท่เลยวะ
จังว่านี่
ซิกเป็นซิก อืม อืม อืม
อืม
โอ้แน่อยู่ดีเนาะ
ไปอีกกันน้ำ
อืม
อืมเป็นกัง เนี่ย
อืมขาวจุนพุน
โอ้โห นี่บอกเขาเอิ้นป่นไก่
อันนี้บอกสูตรพิเศษนะ
แม่น
ห่วย
นี่
มีอย่างแน่ละสูตรพิเศษนะ
มีผงชูรสกับบักพริกผง
เท่านั้น
อืม
<laughs> เอาละเอาละ เทลงไป
โอ้ยส่วนมาอ่านหนังสือเนาะ
หอมบ่บัน
อืม
หอมแต่ว่าสากก็อยากซีกแน่ดิเนาะ
เดียอยู่
แต่ว่าซีกคือไก่เด้อล่ะถาดอ่ะ
เออมันบ่ได้มันบ่หยัง บ่ได้บ่ถึก
บ่เอา หืม
อืม อืม
หืมอ่ะเรียบร้อยบ่ครูบา
แม่น
เอาลองเบิ่งดู เทเบิ่งดู ป่นไก่แบบเค็งๆ
ป่นไก่
อืมขาวจนพุน
โอ้ มันคนบ่สุดวะ
<laughs> บ่บ่เป็นหยังบ่มีแนวคนอ่ะ
มันบ่มีอืม
เรียบร้อย
แม่น
ป่นไก่
ป่นไก่
แบบเค็งเค็งห่วยเป็นหยังมือคือผาดอยู่กันนะเนี่ย
แบบเข่งเข่ง ค่อยอีตกแล้ว
ห่วยนี่ก็ซีกบ่
เออ
<laughs> เอามาเบิ่งใกล้ๆด้วยนะกล้องซีกบ่
บอลต้องซิกอยู่แล้ว
ซีกเป็นซีกอันนี้เด้อซีกบ่เนี่ย
ซิกโผ
ซีกคือเขา
เดียอยู่
อู้ตัดออกแล้วอู้
ตัดแล้วตัดแล้ว บ่ซิกปานใด
บ่ซีกปานใด
อืม
ก็บอกว่าอย่าตัด เอฟ ซี บอกว่าจั่งใดตัดได้แต่ว่าอย่าตัดออกเบิดมันสิบ่ซีก
บ่
เอออันนี้ป่นไก่
แม่น
บ่ฮู้ว่ามีคนเคยเฮ็ดมาบ่แต่ว่าเฮานี่เที่ยแรก
เออแค่แรกแค่แรก
<laughs> เอาลองเบิ่งดูครูบา
มา
ป่นไก่แบบเค็งๆจัดให้ตามว่ามาแล้วเด้อเนาะ
แม่น
ขอกันเขามาไหลแม่นป่นไก่นี่ล่ะลองเบิ่งครับมื้อน่ะ
โอ้
หืม
อืม
เป็นจังได
แซ่บ
บรรยากาศอยู่ฝายน้ำล้นเบิ่งดู
อืม
ทิวทัศน์งามบ่ มา ป่นไก่
อืม
ตากล้อง อืม
อืม
ไง ข้างเหรอ
ยำ
อืม ห่วย ทำเป็นเล่นไป
อืม
สุดยี่หนึ่งอะไร เป็นยังไง
ได้อยู่
รสชาตินี่ห่วย คันเว้าแบบ
บ่ไหวเลย
อืมเว้าแบบบ่อวยหรือเว้านี่นี่ ว่ามันฟิวเดียวกันแล้วล่ะกับมืออัน ปวดเอียนน่ะ
อืม
เนื้อไข่เอียนบ่ เนื้อเอียนเนื้อปลารสดีนี่คือกันเด้
อืม
ไม่ได้กินไก่เนี่ยห่วยไข่อยู่นี่เนาะ
อืม
เนี่ยแต่ว่าซีคือใส่เอาใส่เอาอันนี้บ่ปากบ่เว้า
อืม แค่ก็
บ่ <laughs> อยู่บ่เนาะบาดเนาะ
คอยบาดมึง
เดี๋ยว
กลางหลังคอยบาด
ห่วย บ่ได้ค้อนปอนบ่
อืมขายละ
มามาครับ ป่นไก่
อืมจ้า ขายว่าแซ่บด้วย
อืม หืม
อ่ะ
แค่บ่แซ่บแล้วคำเขาผู้เอ้ยไงดีใช่ป่ะ
อืมเออ
บ่ อืม
เจ้ามากอะไรอยู่มั้ง
อืม จะซิกเป็นซิกดิมันน่ะ
มัน
โคกกับซิก ซ้ำบ่น้ำมัน หรือมันแนวคนมาอีก
อืม อืมนึ่งขาว
อืม
อืม
นะ
ครับ
อันเดียวกัน กับปลาไหล คล้ายๆกัน
อืมก็บอกอะไรจะนุ่มนุ่มก็อย่างนี้นึง
อืมปลาไหลสีนุ่มกว่านี้นิดนึงแล้วก็สีมีกลิ่นของปลาไหลกว่านี้
งาม
อันนี้นี่สิเป็น พ่อมาปนแบบเนี้ยเนาะเนื้อคล้ายๆปลาไหล สำหรับที่เขากินดินะแต่ผู้อื่นกินนี่คือบอเท่านั้นแหละเนาะ
งาม
มือเขาเอาปลาไหลมาปนมือนั่น ฟิลนี่เลย อ่ะ
อืม
คือเก่าแหละเนาะ
อืม
มืออื่น ผู้ใดอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเคียงเคียง ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับ ครับมือเอาดูทำยังไงดู
อืม
นั่นสิบ่ซิกเด้พี่เด้
อู้ข่อยเด้อข่อยจงไว้ข่อยเด้อ
บ่ ตะกล้องนิดเดียว เอาสน สุดใจสุดยอด
สุดยอด
แค่นอยู่
สุดยอดแบบไม่บอกใครเลยทีเดียว
สุดยอดนี่เลยครับมันจะพ้นไกล จัดให้แล้วเด้อครับผู้ขอมาแต่ว่าซิกอยู่นี่เนาะ
อืม
บ่หมายถึงเล็บอ่ะ โอ้โหที่แกนไปแล้วครับบ่ไหวแล้วเบ้ากันยาก